น้ำท่วมรถ รถเป็นรอยขูดขีดเต็มรอบรถ แต่ไม่อยากทำสีใหม่ Asia car spa เราถือกำเนิดผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดต้อนรับเดือนตุลาคม ส่วนนี้เป็นแพ็กเกจสำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ ทั้งประสบภัยหรือไม่ประสบภัยก็ตามหรือตั้งใจประสบภัยอย่างเช่นบางท่าน adventure คุณหญิง
ค่ะ
มุดป่ามุดโคลนช่วงฤดูฝน แล้วรถของท่านมีรอยเต็มรถ แต่อย่างไรก็ตามรอยพวกนั้นยังไม่พอที่จะทำสีใหม่คุณหญิง อย่างเช่นท่านจอดไว้บ้านผมปีนี้น้ำท่วมรถส่วนตัวแปดคันน้ำท่วมหมดเลยครับ ผมใช้วิธีการขัดฟื้นฟูสีเต็มระบบ
เพื่อให้มันเป็นสีเหมือนใหม่ออกจากโรงงานเหมือนเดิมอาจจะไม่ได้ต้องการให้มันเงางามทนสวยไปจนถึงขั้นเจ็ดปีเหมือนการเคลือบกราฟีนที่เราเชี่ยวชาญตรงนี้แต่ในลำดับขั้นต้นเราสามารถช่วยขัดสี
ใช่ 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 ใช่
ให้ร่องรอยที่เป็นคราบกลับมาสวยเหมือนตอนที่ออกจากศูนย์ใหม่ๆได้ค่ะ
เพราะเราประสบปัญหาเยอะครับ ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี ต่างๆ เขาต้องการดูแลรถ
ใช่
แต่ก็อยากประหยัดงบ และบางคนไม่ต้องการที่จะเคลือบนะคุณหญิง เขาไม่จำเป็นต้องเคลือบ เพราะรถเขาใช้งานทุกวันอะไรแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามเขาก็อยากได้ความเป็นป้ายแดงของสีเขากลับมา
คืออยากได้เหมือนรถออกมาจากศูนย์ใหม่ๆที่เป็นสีจากโรงงานสวยๆที่ไม่ได้มีริ้วรอยเนาะ
นะครับ วิธีการคือท่านนำรถมาจอดช่วงเช้าและสามารถรับรถได้ช่วงเย็นได้เลย เราใช้ทีมงานมืออาชีพนะครับ ขัดฟื้นฟูให้ท่านด้วยน้ำยาแบรนด์เนม สาม step เหมือนกันคล้ายๆกันเคลือบกราฟีน รอยขนแมวที่เกิดขึ้นกับรถท่าน รอยฮาโลแกรมอะไรต่างๆ เราใช้วิธีการส่องไฟ recheck ให้ท่านเหมือนกัน เก็บงานให้ท่านทุกตารางนิ้ว ท่านสามารถฟื้นฟูใจในราคาที่ประหยัดโดยที่ท่านไม่ต้องทำสี ซึ่งน้ำท่วมส่วนใหญ่คุณหญิงไม่เหมือนการเฉี่ยวชน
ค่ะ
มันเป็นจุดรอยต่อตรงกลางระหว่างการชนและการเกิดคราบแบบรุนแรง insert รถคุณหญิง น้ำท่วมครึ่งคันนะครับ คราบสนิมน้ำโคลนแช่อยู่ประมาณสามคืน รถผมเอเวอเรสต์สีขาวก็แช่น้ำสูงหนึ่งเมตรอยู่ สองสาม คืน คราบโคลนนี่ฝังเข้าไปในเนื้อสีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องใช้วิธีขัดฟื้นฟูเช่นกัน ส่วนใครที่เคลือบกราฟีนไปก็โชคดีหน่อยขจัดง่ายขึ้น แต่ส่วนใครที่ไม่ได้เคลือบกราฟีนก็ไม่เป็นไร เราจัดการให้ท่านได้ครึ่งวันเสร็จไหม
เสร็จค่ะ
ครึ่งวันก็ได้สำหรับการขัดฟื้นฟูแบบพรีเมียม แต่การขัดฟื้นฟูแบบพรีเมียมเราเน้นการให้การบริการแบบกระชับเวลาแล้วก็ประหยัดดังนั้นเราจะไม่รวมการเคลือบกระจก เคลือบไฟหน้าหรือล้าง detail ภายนอกภายในแบบละเอียด เราจะเน้นฟื้นฟูให้ท่านเอารถกลับไปทำงานให้เร็วที่สุด นี่คือประโยชน์ของการขัดฟื้นฟูสีในราคาหลักพัน และท่านต้องรีบ inbox จองคิวเพราะตอนนี้ ผู้ประสบภัยเชียงรายรถเป็นหมื่นๆคันนะคุณหญิง
เยอะมากแล้วก็มีคนทักเข้ามา inbox ทุกวันเลยจะต้องต่อคิวกันนะคะ
ใช่ ผมเห็นใจนะ แล้วก็ผมก็ช่วยเหลือ อยู่หลายๆด้านเหมือนกัน ช่วยเหลือทั้งกิจการตัวเองทั้งทั้งแม่สายหนักมากคุณอิงเป็นกำลังใจให้ทุกท่านผมถือเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยท่านอย่าคิดว่าผมมาแสวงหากำไรอะไรพวกนี้นะไม่ผมไม่ต้องการแบบนั้น ผมต้องการใช้วิชาชีพดำเนินการจัดการรถให้ท่านอย่างดีที่สุดรถที่ท่านรักนะครับ มีค่าต่อใจต่อให้ท่านสามารถทำเครื่องทำภายในกลับมาใหม่ได้แต่สีท่านต้องเจอผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันถึงจะฟื้นฟูให้ใหม่ขาวๆแบบนี้ได้เราฝากไว้ด้วยกับขัดสีฟื้นฟูเต็มระบบกับ Asia car spa เรานะครับ